ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ท่านที่ลัคนาสถิตราศีพิจิกจะเติบโตในหน้าที่การงาน หากทำธุรกิจการค้า จะค้าขายร่ำรวย และมีผู้ใหญ่ใจดี คอยสนับสนุนเกื้อกูลอีกด้วย ท่านใดรองานอยู่จะได้งานทำ แต่ให้ระวังเรื่องค่าใช้จ่าย สำหรับคนลัคนาสถิตราศีพิจิกตั้งแต่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระราหูจรเดินอยู่ในภพปุตตะของดวงชะตา ตำราบอกผลว่าจะถูกแย่งของรัก ตามโฉลกราหูเป็นห้าเพื่อนปองของเรา ขัดข้องก็จะเอา เช่น ถูกแย่งแฟนหรือสามี หรือถูกแย่งตำแหน่งการงาน หรือถูกแย่งมรดกในส่วนที่เจ้าชะตาควรจะได้ หรือเสียร้านที่ทำมานาน เพราะเจ้าของไม่ให้เช่าที่ต่อเป็นต้น บางท่านอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพ จนถึงขั้นผ่าตัด เหตุการณ์เหล่านี้จะสิ้นสุดลงในวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และจะเริ่มต้นปรากฏการณ์ใหม่ ตั้งแต่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พระราหูจรจะย้ายจากราศีมีนมาราศีกุม ซึ่งเป็นภพพันธุของดวงชะตาพวกท่าน เป็นระยะเวลา สิบแปด เดือน ภพพันธุหมายถึงบ้านเรือน ที่ดิน ที่อยู่อาศัย ครอบครัว พ่อแม่ วงศาคณาญาติ ยวดยานพาหนะ รวมถึงความมั่นคง อันหมายถึงทุกอย่างที่ช่วยประคับประคองให้ชีวิตมีความมั่นคง เมื่อพระราหูจรย้ายมาสถิตยังภพพันธุ และได้มาตรฐานเกษตราธิบดี จึงมีแนวโน้มว่า ชาวลัคนาราศีพิจิกจะมั่นคง และเติบโตในตำแหน่งหน้าที่การงาน ไม่ว่าจะเป็นงานประจำ หรือการค้า การขาย หรือการลงทุน อีกทั้งยังมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเกื้อกูลอีกด้วย สำหรับท่านที่ทำงานประจำ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือปรับเงินเดือนเพิ่มขึ้น ท่านที่ว่างงานอยู่ก็มีโอกาสจะได้งานทำ ส่วนท่านที่ประกอบธุรกิจ การค้า มีแนวโน้มที่กิจการจะขยายตัวเพิ่มขึ้น ส่วนท่านที่อยากเปลี่ยนงาน ท่านจะได้งานที่ดีขึ้น ตำแหน่งสูงขึ้น เงินเดือนมากขึ้น แม้พระราหูย้ายราศีรอบนี้ จะให้คุณแก่ชาวลัคนาราศีพิจิกเพียงใดก็ตาม ท่านยังต้องระมัดระวัง ใช้ความรอบคอบให้มากกว่าปกติ เพราะพระราหูมาสถิตในภพที่สี่ ตามสโลกโหร ราหูสองสี่ ซ้อนแทรกซ้ำสิบสอง ดังนั้นพระราหูจะส่งผลต่อดวงชะตา พวกท่านแนวคล้ายกับเป็นพระราหูพินทุบาท หรือราหูค้นทรัพย์แบบอ่อนๆ บางท่านจะเกิดความรู้สึกอยากซ่อมแซมบ้านที่อยู่ใหม่ หรือซื้อบ้าน หรือย้ายบ้านใหม่ หรือบางท่านอยากเปลี่ยนรถใหม่ หรือบางท่านอาจจะต้องใช้จ่ายเงินเป็นจำนวนมากเพื่อดูแลรักษาสุขภาพของญาติผู้ใหญ่ สิ่งเหล่านี้ทำให้พวกท่านต้องใช้เงินเยอะ ดังนั้นท่านต้องวางแผนเรื่องการเงินให้ดี เมื่อท่านต้องใช้จ่ายเงินมาก จะเกิดอารมณ์หงุดหงิดง่าย ก็ต้องระวังอย่าใช้อารมณ์มากจนเกินไป เมื่อท่านอู้ฟู่ขึ้น จะมีผู้คนมารายล้อมท่านมากขึ้น สิ่งที่เขาหมายปองคือทรัพย์สินผลประโยชน์จากท่าน ตามสโลกโหนที่ว่า ราหูเป็นสี่จะรำคาญ คนสามานจะหมายปอง ดังนั้นท่านต้องระวังทรัพย์สินเงินทองของมีค่าให้ดี อย่าไว้ใจใคร แม้แต่ตำแหน่งหน้าที่การงานของท่าน ก็อาจมีคนจ้องเลื่อยขาเก้าอี้ท่านอยู่ แต่ไม่ว่าท่านจะมีเรื่องใช้จ่ายเงินมากเพียงใดก็ตาม พระราหูก็ยังอำนวยโชคลาภให้กับท่านมากอยู่ดี โดยเฉพาะช่วงท้ายๆก่อนพระราหูจะย้ายออกจากราศีกุม และหากท่านมีดาวเสาร์เดิมในดวงชะตา อยู่ในราศีกุมด้วยแล้ว เมื่อพระราหูจรย้ายมาทับ ท่านจะได้เกณฑ์โชคเทวฤทธิ์ คือได้รับโชคก้อนโต ท่านจะรวยเฮงปังแน่นอน ทั้งหมดนี้เป็นการทำนายจากพระราหูจรเพียงดวงเดียวเท่านั้น ในดวงชะตาของแต่ละคนยังมีดาวอื่นๆที่ให้คุณให้โทษอีกหลายดวง แต่ว่าพระราหูจรเป็นดาวบาปเคราะห์ดวงใหญ่ ถึงคราวให้คุณก็จะให้คุณอนันต์ แต่หากถึงคราวให้โทษก็จะให้โทษมหันต์ เรื่องราวนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ